โอ๊ย จะบินไปต่างประเทศช้อปปิ้ง ดันหาพาสปอร์ตไม่เจออีกแล้ว ทำยังไงดี ทำยังไงดี แต่รู้ไหมคะ ตอนนี้ไม่ต้องจองตั๋วให้วุ่นวายแล้ว เพราะเขายกสินค้าจากทั่วเอเชียมาให้ช็อปกันที่กรุงเทพแล้วค่ะ
ไฮไลท์ของงานคือเด็ดมาก เพราะเขารวมซัพพลายเออร์ชั้นนำจากไทยและทั่วเอเชีย ไว้ในที่เดียวทั้งนวัตกรรมล้ำสมัย สินค้าแฟชั่น ของขวัญ ของตกแต่งบ้าน เครื่องใช้ไฟฟ้า gadget และอีกเพียบคัดมาแล้วว่าปัง ครบทุกหมวดหมู่จริง ๆ ค่ะ ภายในงานมีให้เลือกช็อปกว่า พันสองร้อย บูธ และซัพพลายเออร์กว่า พัน ราย และที่สำคัญ เฉพาะผู้ที่ลงทะเบียนมาแล้วเท่านั้น จะได้รับบัตรรับประทานอาหารกลางวันฟรีอีกด้วยนะคะ
ด่วน MegaShowBangkok สองพันยี่สิบห้า กลับมาแล้ว ปีนี้จัดใหญ่มากที่ไบเทคบางนาฮเก้าสิบแปดถึงหนึ่งร้อยเอ็ด วันที่ สิบหก ถึง สิบแปด กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า นี้เท่านั้นนะคะ
นี่แหละค่ะ โอกาสดีๆ ที่จะได้สร้างเครือข่ายธุรกิจใหม่ๆ เจอคู่ค้าระดับนานาชาติ และอัปเดตเทรนด์ก่อนใคร
อย่าลืมลงทะเบียนล่วงหน้านะคะ เข้าชมงานฟรี รีบเลยค่ะ MegaShowBangkok สองพันยี่สิบห้า มีแค่ สาม วันเท่านั้นนะคะ